มาเลี้ยงงัวครับมื้อนี้ เนี่ย เลี้ยงแบบปล่อย สองเจ้าอยู่นำกัน แขนอยู่รุ่นนี้บ่ใครให้ โอ้ ง่ายดมบ่ได้เด้ เฮ้ย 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 ที่เข้าป่าทั่วเพิ่น <laughs> เห็นบักทั่วงาม ที่เข้าป่าทั่วหยุงเลย เพิ่นไปแล้วเพิ่น
มันยิงนำทางเขาอยู่ มันที่ตีมอง
มาเลี้ยงงัวครับมื้อนี้ เลี้ยงแบบปล่อยเลยนะครับเด้อ นี่ตัวหนึ่งตกโหลหมู่ กินข้าวไปลุง
ยัง
ว้าย
มันอยากว่า
มันอยากว่ะ เฮ้ย กินเลี้ยวเลี้ยวไปสิ คือบ่กินหญ้าเนี่ย งัวเนี่ย
กินแล้วก็
โอ้ ไปกินข้าวโพดว่าซั่น
ใครมาเศร้าแม่ว่าอยู่
สิแล้ว มาเลี้ยงงัวนำแล้ว <laughs> ขี้แตกแล้วตัวนี้ ปะ ปะแล้ว รวมกันได้จักตัวนี่ ฮอด 20 บ่ 10 ปลาย บ่พอ 20 ดอก
13 14 เลยเนาะ
<laughs> รวมกันสองคอกนี่บ่พอ 20 <laughs> แต่ว่าเลี้ยงแบบปล่อย เอาหลายเมื่อยเนาะ ไปแล้วงัวก็สิลงไปกินพุ้นละ ป่าข้าวโพดพุ้นละ เบิ่งทรงอะ
มันจะพูดมองเหรอมั้ง มองกิน ไป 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 ไป
บักเถิกใหญ่ไปแล้วพุ้น นำไปแล้ว
ไป ไปกัน เร็ว คนนี้ก็ 2-3 ปีแล้ว เอาไว้แล้ว
เอาบ่ไหวแล้วเนาะ
ไป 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 นำทาง มาแต่
มาแต่วัดครับ พอดีมาเห็นก็เลยมาถ่ายเบิ่งงัวนี่ล่ะ <laughs> เบิ่งงัว เบิ่งเลี้ยงงัวเป็นจั่งใด
เลี้ยงงัว เลี้ยงงัว ทุกข์มา
มันทุกข์มันยากบ่ ทุกข์ยากแต่ว่าก็คันมันนี่ก็ตอบแทนดีอยู่
ได้ก็พอละ มันเหมือนพอละ เขาได้มัน
<laughs>
อยู่ที่รับจ้าง
ไปป่าข้าวโพดพุ้นติ
พุ้นละข้างหน้าพุ้น รู้ดี
ไป ต้องตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่งงัวมัน หญ้าก็หลายอยู่ มันบ่กินเนาะ
ตามพุ้นรถอ้อมพุ้น
โอ้
ง่ายดีทางรถอ้อมพุ้น อ้อมไปเลย โอ้ยพุ้นละ
เต้
ง่ายดี
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ทางนี้พุ้นละ ทางนั้น
โอ้ ป่าลำไยนี่ โอ้ ป่าลำไยนั่นน่ะ โอ้
เอาขี่รถไปพุ่น
ครับ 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 เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นว่าไปป่าลำไยพุ่นว่าซั่น เดี๋ยวเฮาไปลัดทางพุ่น พู้นไปแล้ว นำไปแล้วพุ่น ย่างไปลัดไปแล้วพุ่น มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับเนาะ มาเลี้ยงนำเพิ่น มาเบิ่งนำเพิ่น หญ้าหลายๆ บ่กินมันก็ย่าง มันมักย่างเนาะ นี่บักเถิกใหญ่ครับ บราห์มัน คือทรงย่างฟ้าวแท้ซั่นเด้งัวหมู่นี่ <laughs> หญ้าหลายมันบ่กิน
ตอนบ่ายผมไม่กิน
อ๋อ ยามมื้อเช้ามันย่างก่อนเนาะ ยามมื้อเช้ามันย่างก่อน ช่วงบ่ายมันสิกิน
เข้าคอกวัว
ซุมนี่กินเปียกข้าวโพดติ ซุมกันอยู่พุ่น งัวซุมนี้บ่ใคร่ฮ้ายปานใดครับ อีกซุมหนึ่งนี่ฮ้ายฮ้าย เห็นคนบ่ได้เด้ มันนี่หูสั่นทีหลี
พระต้นไม้ทางเดียว
เนี่ย เออ แปลกเนาะ แต่ว่างัวหมู่นี้บ่ฮ้ายเนาะ งัวหมู่นี้บ่ฮ้าย
มันบ่ลึงเลย
มันบ่ลึงแม่นอยู่ดอก เนี่ย
ไม่ มันตาย
มีฮอดเพิ่นเลี้ยงควายเนาะลุงเนาะ ควายผู้ใดเหรอ
ผมไป
เขาซื้อไว้นี่ติ จักแม่อยู่หั่นครับ
แม่ครับ
มีฮอดควายเผือกเนาะ
นี่นี่
จังว่าแล้ว
ให้ไหม
จังว่าสิไปเบิ่งอยู่หั่น
ใช่เลย
ไปเบิ่งอัน เบิ่งงัวซะก่อน เบิ่งงัวก่อน โอ้ นี่ครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับเนาะ มีคนเพิ่นคอยดูแลพร้อม มันสิเข้าไปกินผักกินหญ้าเพิ่นเนาะ มันก็ต้องดูแลไว้นำ บ่ได้ปล่อยแท้ก็บ่ได้ เพราะว่าบ่มีลวด อันนี้คือเลี้ยงแบบปล่อยท่ง เออ สมัยก่อนนี่เพิ่นบ่มีปลูกผักปลูกหญ้าก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ สมัยนี้เพิ่นก็ปลูกนั่นปลูกนี่ก็ต้องดูแลกันไป เบิ่งกันไป ยึกบ่ได้เลย คือว่าต้องเบิ่งกันดีๆ เลย <laughs> เออ นี่ครับ มาเบิ่งงัวปล่อยแบบเลี้ยงปล่อย
ตำนี่พอเบิ่งได้อยู่หัวไหลเลยเว้ย
มันหลายกับเบิ่งบ่ไหวเนาะ ส่ำนี้กำลังดี10กว่าโต ถึง20โตกันเกิน20ไปแล้วต้อง2คนเนาะ นี่ขนาดบ่ทันถึง20ก็ยัง2คนเลยครับถึงงัวน้อย
ยากับเปลือกเช้าไป
ปีหน้าก็แฮงคักแล้วเนี่ย ซุมนี่ใหญ่ขึ้นมานี่ ซุมน้อยๆจังซี่นี่ปีเดียวใหญ่ปานใดลุง
นี่เนาะ
เก็บแม่นอันนี้ได้พุ่นล่ะติปีหน้ากลางๆปีก็เซิงได้ล่ะติ เออ มันปีเดียวเท่านั้นเด้งัวมันใหญ่เนาะ งัวมันใหญ่เร็วเนาะ ปีเดียวเท่านั้นเนาะ ปีเดียวก็เห็นผลแล้วครับเลี้ยงงัวสมัยนี้มันเป็นงัวพันธุ์นี่เนาะ พันธุ์ผสมไทยบามัน งัวแตก
ไอ้บามัน
งัวแตกงัวอันนี้เฮาตะกี้นี่ตัวน้อยๆเนาะ บัดนี้เอาหมูบักอัน ขนใหญ่อันหนาๆหนอกใหญ่ๆสิ้นกล้ามใหญ่ๆ หมูบักบามันตะกี้
เหลือ2,000ตัว
ฮิตบักหูยาวเนาะแม่นบ่ บักหูยาวบัดนี้บ่เอาเนาะ
เอาละมีไปแล้ว
มันเบิดสุดแล้วก็เลยเอาบักไอ้หูบามันมา บามันหูสั้นเนี่ยโตใหญ่กล้ามใหญ่เนาะ เนื้อหลาย เนื้อหนังดีวางซั่นล่ะ เอามาเลี้ยงมันก็ดีมันทนโรคทนหยังพร้อมเนาะ ถือกับอากาศบ้านเฮางัวบามัน
ปุ๊บของราคาดีนะ
ราคาก็ดีว่าซั่น
ทำไรงาม
ลุงมันว่าราคาก็ดี
ขาย14,000 15,000 20,000ทำมาขาย 30,000
อืม อืม
ทำได้งามเลย
อืม
ไปกินแล้วสิ้นพร้อมกินได้กิน
อืม
ทำไรได้งาม
อืม นี่ครับเลี้ยงปล่อยเลยสำบาย ลัดเอาตั้งแต่จังซี่น้ำสวน ผักสวนหญ้าเพิ่นสวนหอมสวนกระเทียม
เดี๋ยวเต็มเดือนหน้าเขาแล้วหมดแล้วปลูกไว้แล้ว
กระเทียมเดี๋ยวกระเทียมแล้วก็ปล่อยลงเลยอีกบัดนี้ ช่วงนี้ก็ ปล่อยหากินน้ำมัน ปลาอันที่
โอ้โห
ปลาทุกเขียวเพิ่นเกี่ยวแล้วก็ เอ้านกตัวนั้นเก็บมันเหยียบ <laughs> เก็บมันเหยียบฮอนนก <laughs> เก็บมันเหยียบ นกขุมบินป่อรถ พูนไปทางพุ่นซุ่มหนึ่ง อันนี้ก็ย่างเลาะนี่
ไป
พุ่นตัวนั้นน่ะพ่อนะ <laughs> ให้บาทเดียวอยู่จังมั่ง นี่นะมาเบิ่งการเลี้ยงงัว ปล่อยกินหญ้า ปล่อยกินอันนี้เลยเลี้ยงปล่อยครับ แต่ว่าต้องมีคนดูแล บ่ได้เอาล้อมหัวล้อมหยัง มาเบิ่งกันใกล้ๆจังซี่ล่ะ ไอ้
ผมมา กับพวกเขาเนี่ยมักใจแล้วกับเลาะ
<laughs> เห็นเขียวๆก็อยากเข้าไปใกล้แล้ว โอ้ ไปๆ ซะ ปีเดียวใหญ่ปะนะ โอ้ ใหญ่ไวอยู่นะงัวเนาะ